สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน Basspro นะครับยังอยู่กับพี่เอนะครับ วันนี้เขาเรียกว่าเป็น EP หนึ่งที่ผมแบบอยากนำเสนอมากคือจะมาลองเบสนะครับของร้าน Basspro ที่เขาบอกว่าเป็น four king ของที่นี่เลย
ครับผม
ไม่ได้มีไว้ขายใช่ไหม
ใช่ครับสีตัวนี้รักมากครับเก็บไว้ทุกคนได้ลองครับ
คือไม่ขาย
ไม่ขายครับ
ราคาผมว่ารวมๆก็น่าจะหลักล้านนะครับสามตัวสี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าพี่เอจะให้ผมลองตัวไหนกันบ้างนะครับ
อ่าพบกับตัวแรกนะครับ อ่าเป็น Fodera Monarch อ่า Five Elite นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษตรงที่เป็น
โอ้
original หนึ่งเก้าแปดหก
ออกเป็น original เลย
ใช่ครับ โดยที่โรงงาน Fodera จะผลิตผลิตอ่าเริ่มต้นปี หนึ่งเก้าแปดสาม
อ๋อ
แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ rare item มาก ๆ ครับ
ผมถามหน่อยเมืองไทยมีที่ไหนมีไหมไม่มี
เมืองเมืองไทยผมว่านักสะสมน่าจะมีแต่ว่าแต่ว่าอ่าแต่ละตัวจะมีโทนเสียงที่ไม่เหมือนกันแต่ผมจะบอกว่าตัวนี้มีความพิเศษ
อ๋อ อือฮึอือฮึ
เพราะว่าตัวนี้อะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์หมดเลยครับ
อืม
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเป็นเขาเขาเรียกอะไรครับอ่าไม่เหมาะกับผู้สูงวัย เพราะค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะครับ ประมาณ สี่จุดแปด ได้ครับ
โหหนักค่อนข้างหนัก
ค่อนข้างค่อนข้างจะหนักนิดนึงครับ
เดี๋ยวผมไปลองเสียงให้ดูแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
โอเค Fodera Monarch Elite นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าเขาเรียกว่าไง ปรับให้มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ flat flat ไว้ก่อนก็คือ ทุ้มกลางแหลมเนี่ยคือผมไว้ตรงกลางหมดนะครับ เนี่ยพยายามแล้วก็
โอเค volume tone และ
ลองฟังว่า อันนี้โทน โทนที่ผม
อันนี้ pan pick up ไหมครับ
อันนี้รู้สึกจะเป็นโทนนะแพนไม่เอาอันนี้
โอเค
โอเค นี่คือแบบ เบสแพงนะ เสียงมันจะนุ่มมากเลย เสียงแหลเสียงแหลมก็แบบไฮโซมาก คือตอนนี้ราคามันมันไปถึงไหนอะพอจะบอกได้ไหมครับตัวนี้
ราคา
ในตลาดโลกในตลาดโลกไม่พูดถึงตัวนี้ พูดถึงในตลาดโลกที่เขาขายกันใน eBay หรือ หรือเขาประมูลกันหรือมีคนที่แบบราคาที่มันควรจะแบบจะเป็นอะไรเงี้ย ผมไม่ได้หมายถึงตัวนี้นะแต่หมายถึงว่าถ้าเป็นโมเดลนี้แล้วขายกันในต่างประเทศอ่ะ ผมอยากรู้คร่าวๆมันพอมันตีราคาได้ไหม
มันตีราคาได้ไหมอ่าราคาราคาตัวนี้อ่าค่อนข้างค่อนข้างสูงครับ เพราะราคามันค่อนข้างน่าจะ
อ๋อ หลักหลายแสน ไม่เป็นไรพูดได้สรรพากรไม่เข้าเขางานรายการนี้
น่าจะ ประมาณห้าแสนได้ครับ
โอ้ ห้าแสน แม่เจ้า เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าก็ราคาประมาณนี้เลยนะ
อ่า
เดี๋ยวผมขอฟังเสียง slap หน่อย
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวขอเบาหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะแตก
เป็นไงครับ
มันกรุบกริบมากเลยอ่ะ มันกรุบกริบจริงๆอ่ะ ถ้าใครนะครับสนใจอยากจะลองเบสที่มัน high-end ขนาดนี้แล้วก็แบบว่าเจ้าของใจดีนะ ไม่ใช่ว่าน้องๆ เดี๋ยวเป็นรอยระวังลองเบาๆหน่อย มาที่นี่ได้เลยครับ Basspro นะ ผมรับรองเลยว่าพี่เอใจดีมากแล้วก็ คือแต่ก็ต้องระวังนะของมันมีราคานะก็แบบเหมือนแบบ เราจะได้แบบมีเขาเรียกอะไรนะได้ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆกับเบสที่มันแบบค่อนข้าง high-end อ่ะเราจะได้แบบว่ารู้ว่าอ๋อโอเคเบสที่มัน เสียงดีๆจริงๆ
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างที่มีงานที่ละเอียดมากในการทำนะครับทั้ง ทั้งแบบ การทำต่างๆนะฮะรายละเอียด detail มาเนี่ยมันมีสูงมากสำหรับเบสที่มันเป็นราคาขนาดนี้
นี่นี่ตัวตัวตัวนี้มีที่มาค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าตัวนี้เดิมเป็นเบสที่ที่ได้รับการใช้งานมาเยอะ
อืม
มันเลยมีสภาพที่โทรมแต่ว่าเหมือนเหมือนที่บอกครับอ่าได้ส่งไปทางให้ทางโรงงาน Fodera
อือหือ
เขาได้จัดการ ในการในการทำให้กลับมาสมบูรณ์ใหม่
โอ้จริงเหรอ
ใช่ใช่ครับโดยโดยวินนี่ Fodera เลยครับโดยโรงงาน Fodera แล้วก็แล้วก็ปรับเปลี่ยนอย่างอย่างเช่นพวกอะไหล่ก็
อ๋อ อ่าฮะ
ก็ใช้ก็ใช้เป็นของรุ่นใหม่เลยครับเพราะว่า
อืม
แล้วก็ปรับแต่ปิกอัพเป็นรุ่นเดิมครับ เสน่ห์ของมันอยู่ที่ปิกอัพรุ่นนี้
คือเดี๋ยวผมขอ ขอพูดความในใจส่วนตัวนะสำหรับเบสตัวนี้ผมรู้สึกแบบ มัน มันเหมือนเราขับรถยุโรปแพงๆอ่ะพูดง่ายๆมันมันมันละมุนมากเสียงแหลมเสียง low มันแบบมันละมุนอ่ะมันไม่กระโชกห้างครับอันเนี้ยผมแบบเวลาผมลองเบสอ่ะผมจะพยายามปรับให้มันแฟลตๆเงี้ยครับผมจะไม่ boost อะไรให้มันแบบเพราะ boost ไปก็เท่านั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเนื้อเสียงที่ดีมันควรจะต้องแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันควรมาจากสิ่งที่มันเป็นแฟลตๆของของเบสตัวนั้นๆนะครับผมก็เลยแบบว่าจะไม่เน้นเรื่องของการที่แบบเขาเรียกอะไรอะไป boost ไว้ทำให้มันเสียงเหมือนที่เราต้องการไอ้ตรงนั้นเป็นส่วนที่หลังมากกว่าที่เราจะแบบไปปรับแต่งนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยเนาะพี่เอ
ครับผม
โอเคมาถึงตัวที่สองนะสำหรับเบสในร้านท็อปของ Basspro นะครับ Four King ของมันนะตัวที่สองเนี่ยคืออะไรครับพี่เอพูดบอกหน่อยครับ
ใช่ครับ อ่าตัวที่สองเป็น ใน Four King ตัวนี้ครับมันคือ Fender อ่า Custom Shop Master Build ครับ ของ
Custom Shop และ Master Build ด้วยเพราะ custom shop อย่างเดียวเนี่ยมันจะยังไม่ยังไม่ได้ใหญ่สุดเนาะ
ใช่ครับผลิต ยังไม่ Top Series
อ่าอย่างอย่างผมผมผมได้ยินมาผมว่า custom shop นี่ก็คือแบบสุดยอดแล้วของเบสแต่นี่คือ
ใช่ครับ
Master Build
Master Build แล้วที่พิเศษก็คือช่างที่เป็นคนสร้างเบสตัวนี้ก็คือ Vincent Van Tijs
อ๋อ
ซึ่งเป็นช่างที่มีชื่อเสียงมากๆของ Fender ในขณะนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ผลิตขึ้นมาเป็นโมเดล หนึ่งเก้าหกหก
หนึ่ หนึ่งเก้าหกหกอืม
ใช่ครับแต่ว่าโดโดยส่วนมากเราจะเห็นปี หนึ่งเก้าหกหก จะเป็น matching headstock
อือฮึ
ก็คือ body กับหัวจะเป็นสีเดียวกัน แต่แต่แต่ตัวเนี้ยอ่าช่างเขาเรียกเรียกว่าจินตนาการดีกว่าครับจินตนาการต้องการที่จะให้ออกมาเป็นมาเป็นหน้าตารูปลักษณ์แบบนี้ให้แล้วก็งาน
อือฮึอือฮึ อ่าฮะ
relic ทั้งหมดอ่ะจะจะเหมือนธรรมชาติที่สุดครับแต่เหมือนแต่เหมือนจริง
อ่ะ อ่ะอธิบาย relic เบสนะมันคืออะไรบางคนไม่รู้ว่า relic คืออะไรวะเห็นก็พูดกันจังเลย
อ๋อโอเค
relic มันคือการทำให้เบสมัน ดูเก่า
ดูเก่าจริงดูดูดูเก่าเสมือนจริงที่เคยได้ผ่านการใช้งานมา
แต่จริงๆมันไม่ได้เก่ามันเกิดจากการทำจากช่างถูกไหม
มัน ใช่ใช่ครับ
อ่าที่ที่มีความสามารถมีประสบการณ์
แต่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคเนี่ย
อ่าแบบ
น้องๆชอบบางคนไม่รู้นะครับอันนี้สำคัญนะ
ใช่เหมือนเหมือนเปรียบเสมือนงานศิลปะที่หนึ่งเลยครับ
อืม
แล้วก็เอกลักษณ์ของแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันไปเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ได้มีบล็อกตายตัว
อืม
ใช่ครับงานฝีมือล้วนๆครับ
อืม โอเคอ่ะความพิเศษของมันยังไงอีกครับ
ความพิเศษของมัน ผมผมว่า อ่าให้เสียงที่คล้ายๆกับ original เพราะว่าผมเคยสัมผัส
อืม
original แล้วแต่ว่า ด้วยความสมบูรณ์ของเบสที่ได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
มันทำให้ อ่าภาคของแฟลตของคอ body ทุกๆอย่างสมบูรณ์ครับพร้อมใช้งานแต่บางครั้งเบส
อืม
original จริงๆอ่ะบางทีไม่เหมาะกับการใช้งาน
อืม
และเหมาะกับการสะสมและเก็บรักษาอย่างเดียว
อ๋อโอเค
แต่ตัวนี้พร้อมลุยทุกเวทีครับ
อืมแสดงว่าเสียงนะต้องแบบเด็ดแน่เดี๋ยวเราไปลองนะครับโอเคมาลองฟังเสียงตัวนี้กันเช่นเดิมนะผมพยายามปรับอย่าง Fender เนี่ยมันเป็น ปิกอัพหน้าปิกอัพหลังแล้วก็โทนนะครับผมจะเปิดหมดเลยนะครับคือเปิดทั้งหมดเลยเปิดแบบเปิดให้มันสุดนะครับ Fender เนี่ยสำหรับผมเนี่ยต้องลองเสียง slap ก่อน
อ่า
คุณคุณเพลงไหม เห็นไหมเสียงมันแบบ มันทำให้ผมรู้ถึงแบบกลับเป็นสมัยเด็กอีกครั้งก็คือมาคัสมิลเลอร์ครับ
อ๋อ
โอ้ยมีหลุดมีว่าวไม่เป็นไรเนาะ โดยส่วนตัวเบา
เบาครับเสียงค่อนข้างใช่ครับ
เบากว่าที่คิดเบากว่าที่คิดมากแล้วก็รู้สึกว่า มันเหมือนมันเหมือนเบส active เลยอะมันดีดแบบแล้วมันนี่นี่ปกติเนี่ยถ้าเป็นเบส Fender เนี่ยผมจะแบบเหมือนแบบ แบบลดปิกอัพหน้าหน่อยเพราะเสียงมัน
อ่า
ให้มันจิกใช่ไหมครับ
เพื่อเพื่อจะไม่ให้อมค่าอมพลังงานเยอะ
ใช่ใช่แต่นี่คือเปิดหมดแล้วมันยังเป็นเม็ดเลยอะ แล้วมัน punch มากครับ punch คือ แบบ ผมเคยต้องเล่าก่อนผมเคยลอง Masterbuilt ตัวหนึ่งที่เป็น Marcus Miller ตอนนั้นผมยืมไปอัดในอัลบั้มผมอะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าตัวนี้เสียงโหดกว่าอีก โหดจริง ตัวนี้ก็เช่นเดิมไม่ได้มีไว้ขาย มีไว้ให้น้องๆที่มาเยี่ยมเยือน
ใช่ครับ
Basspro ได้ลองนะครับ มีที่ไหนไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ไม่ครับ หาลองยากมากครับ เพราะว่าเราค่อนข้างมีน้อยมาก
อืม
แล้วแล้วตัวนี้อ่าเดิมจริงๆได้ได้ได้ขายไปแล้วนะครับ
ครับ
เดิมเดิมก่อนหน้านี้เคยเคยได้ขายไปแล้ว แต่
อ๋อ
กับกับผู้กับอ่ารุ่นพี่ท่านหนึ่งด้วยกันนะครับ
ครับ
แต่แต่ด้วยความที่รุ่นรุ่นพี่รุ่นพี่แกแกมองเห็นว่าแบบหนึ่งด้วยแกก็สะสมแล้วไม่ได้ใช้งานก็เลยอยากให้อยากอยากอยากนำกลับมาให้ที่ Basspro จะได้ทุกคนจะได้เก็บเอาไว้ลองครับ
อ๋อ
แล้วก็ทางร้านก็เลยรับคืน
ซื้อคืนมา
ซื้อคืนมา
อ๋อ โอเค
แล้วก็น่าน่าจะเก็บสะสมไว้ทุกคนได้ลองที่นี่ครับ เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะทุกคนหลอน เจ้าของร้านก็หลอนครับ
อ๋อหลอนจริง ไอ้คำว่าหลอนเนี่ยในที่นี้คือในสำหรับคนที่มา Basspro คำว่าหลอนเนี่ยหมายถึงว่า พอลองปุ๊บแล้วมันนอนไม่หลับใจคอไม่ดีอยากจะกลับมาซื้อซะให้ได้นั่นเอง คือคำว่าหลอนนั่นเองนะครับ โอเค มาลองกันครับตัวนี้เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ มาดูตัวที่สามว่าเป็นตัวนี้เป็นแบรนด์
ครับผม
MTD นะครับ พี่เอแนะนำหน่อยครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น MTD ห้าสามห้าขีดสองสี่นะครับ ก็คือมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แฟลต
อ๋อ
แล้วก็แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษตัวที่ตัวนี้จะเป็นอ่าตัวที่เป็น signature Norm Stockton ซึ่ง
นอมซ็อกตัน
ซึ่งค่อนข้างมีน้อยมากครับ
อืม
ซึ่งซึ่ง signature Norm Stockton ส่วนมากเราจะเห็นในในภาพของของทรงซาราโตก้านะครับ ก็คืออ่าจะมีลักษณะของทรงแบบนี้
ซาราโตก้า
ใช่ใช่ครับ
ชื่อทำไมชื่อซาราโตก้าเพราะอะไร
มันมันเป็นมันเป็น
ชื่อคน
อ่ะไม่ไม่ครับมันเป็นทรง แต่แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นนี้คือ
อ๋อ
signature ของ Norm Stockton เลย
ผมเคยลองตัวเนี้ยนานแล้ว
เป็นเป็นเป็น ติดใจไหมครับ
เสียงดีครับแต่ว่าแต่ว่าที่ที่คุณบอกว่าตัวเนี้ยโหดกว่า
อ่า
เดี๋ยวผมจะลองเสียงดูว่ามันโหดกว่า
เพราะว่าค่อนข้างค่อนข้างจะหา signature ของ Norm Stockton ยากในในในตระกูลห้าสามห้า
อ๋อมันหายากมันก็เลยแบบมันก็เลยกลายเป็น
ใช่ใช่ มันเป็นมันเป็นสเปคที่ต้องสั่งครับต้องสั่ง
ตัวท็อป
custom เท่านั้น
อ๋อครับ
แล้วแล้วเสียงเขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าตรงใจวัยรุ่นยุคนี้
โอ้โห
ของมันต้องมียุคนี้ครับ
กริบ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 หน่อยมีความแบบแป๊ะๆใช่ป่ะ
แน่นอนครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวผมมาลองเสียงให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับว่าเป็นไงเดี๋ยวผมมาลองปรับง่ายๆนะครับสำหรับเบสตัวนี้นะครับ MTD ตัวนี้นะครับก็คือเป็นแฟลตเหมือนกันนะครับทำเหมือนเหมือนกับตัวก่อนๆหน้านี้เลยนะครับแต่ผมลองเสียงเดินก่อนแล้วกันคือเบสระดับ high-end อย่างเงี้ยมันแน่นอนครับสิ่งที่มันเจ๋งเลยคือ low ไม่ต้องไปลุ้นเลย low มันถ้าเกิดว่าถ้า boost ที่บ้านแตกครับแต่สิ่งที่เด่นของมันคืออย่างหนึ่งคือเสียงแหลมที่บอกว่า
อ่าโทน
แบบวัยรุ่นชอบนะ
ใช่ครับ
ผมว่ามีความใกล้เคียง Fodera ตัวที่ผมลองตัวแรก
ใช่ครับ
แต่มันเหมือนมันกริบกว่า ผมไม่บอกแล้วกันว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะ มันต้องมาลองมันแล้วแต่ taste นะตรงนี้ว่าแต่ว่าสุดท้ายพวกนี้มันอยู่ที่ว่ารสนิยมว่าเราชอบแบบแบบไหนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อีกอย่างนึงเมื่อกี้นี่คุยกันหลังไมค์เหมือนว่า จริงๆแล้ววิธีการปรับ MTD
ครับ
แบบเออเขาเรียกกันนะมือเบสชื่อ Andrew Cruchet ป่ะครับ
ใช่ครับ
ขึ้นตรงนี้กึ้ง
อ่า
Andrew Cruchet เนี่ยก็เป็นมือเบสสายเขาเรียกว่า อาร์ แอนด์ บี สาย
ครับผม
soul สายแบบยุคใหม่อ่ะสายแบบ ก็ดังอยู่คนเนี้ยเขาเขาใช้ MTD เหมือนกัน
ใช่ครับ
เขาจะใช้วิธีการปรับแบบไหนพี่เอ
ถ้าอ่าของเขาใช้วิธีการแบบคือเขาจะเขาเขาจะเขาจะเปิดอ่าเปิด boost อี คิว หมดเลย
อี คิว คือทุ้มกลางแหลมเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเปิดหมดเลยแล้วเขาเขาใช้วิธีการลด gain
อ๋อโอเคพี่
แล้วแล้วมันจะได้โทนเขาเรียกว่าโทนเสียงอะ อีกสไตล์หนึ่งครับ
อ๋อเหรอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูแบบธรรมดาก่อน อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ปรับนะ เอา slap แล้วกัน
ครับ
ก็ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองพี่เอลองปรับไปเบา gain ให้ผมหน่อยนะ ผมจะ boost ไอ้นี้ให้หมดเลย boost ทุ้มกลางแหลมนะครับ อ่าเอาแบบสดๆเลยดูนะครับ นี่ผม boost หมดแล้ว เบาอีกนิดนึงครับพี่เอ เบาอีกนิดนึงครับ ก็คือเบา gain ลงนะครับ แต่ว่าเปิดโทนทั้งหมดให้มันสุดเลยครับ โอ้อันนี้ลั่นอยู่นะ ยังลั่นอยู่นิดนึงพี่เอ โอเค ได้ละ นี่คือความดังระดับที่ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะครับ พี่เอถือนะ
ครับ
โอ้โห กรุบกริบมาก มันคือกริบกริบเลยครับ
ใช่ครับ
แต่รู้สึกว่าจะคลิปนิดหน่อย
อ่า
อ่า รู้สึกว่าจะคลิปนิดหน่อย อ่าดีเลยครับพี่เอ โอ้โห มันคือเขาเรียกว่าโทนของเบส โทนของเบส อาร์ แอนด์ บี ยุคใหม่นะ
ครับ
เสียงมันจะยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ โห ต้องมาลองนะวัยรุ่นต้องมาลองตัวนี้ แล้วมัน มันหาที่ไหนได้อ่ะ ที่เขาให้ลองเบสขนาดเนี้ย
เนื้อเนื้อ ตัวนี้เนื้อหอมมากครับ
เนื้อหอมมีแต่คนจีบใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นมีแต่คนจีบแต่ว่า อ่าคนมีไม่ได้เล่นครับ <laughs> แต่ว่าแต่มีไว้ให้ทุกคนได้ลองครับ
โอ้โห
<laughs> อย่าง
ถ้าคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณเจอเสียงแหลมเสียงแหลมของเบสที่มันแบบว่าดีๆ จากเบสตัวที่คุณบอกโอ้ตรงนั้นเสียงดีนั่นน่ะ มาลองตัวนี้ครับ MTD
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า เอ่อ Norm Stockton นะครับ
ใช่ครับ
Norm Stockton โอ้โห ผมเรียกชื่อยาก โอเค ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนอยากรู้อยู่แล้วล่ะ Kensmith นะครับอยากให้พี่เอเล่านะครับ
อ่า
เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ
Four King ตัวสุดท้ายตัวนี้เขามีชื่อว่า Kensmith Black Tiger ครับใช่ครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นทรง บี เอส อาร์ นะครับเพราะว่า Kensmith จะมีสองทรงคือทรง บี ที แล้วก็ บี เอส อาร์
อ๋อ โอเค
ใช่แต่ตัวนี้มีความพิเศษคือตัวนี้เราเรียกเขาว่า number one ครับ
ทำไมเป็น number one ครับ
เพราะว่าเป็น บี เอส อาร์ Black Tiger อ่าเป็นตัวแรกของโลก
ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ครับที่ผลิตหกสายขึ้นมานะครับ นี
อ๋อ ไหน่ดูดิมีใบ certificate ด้วย
ใช่
ใบอะไรนะ cer ใบ cer
ใบ cer ใบ cer ครับใบ
อ่ะ
cer แล้วก็มีรูป
มันคือตัวไหนอะครับ
ตัวนี้ตัวขวามือนี้ครับผม
อืม โอเค
ใช่คือตัวขวาเป็นตัวแรก ที่
อ่ะพี่พี่เอโชว์หน่อย
อ่าเป็นเป็นตัวแรกที่เขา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 ผลิตขึ้นมาเลยครับตัวนี้ในรายผลิตของหกสายครับ
อ๋อ โอ้
ก่อนหน้านี้ตัวนี้จะเป็นเจ้าของเจ้าของจะมีชื่อว่าพี่โตพากินสันครับเคยครอบครองอยู่
โอเค อ๋อพี่โต
อยู่ช่วงหนึ่ง
พี่โตโต้นี้
ใช่ฮะแล้วพี่โตก็นำมาฝากไว้ ให้ Basspro ได้ดูแล
อ๋อ ช่วงนั้นก็โควิดแล้วเนาะพี่โต
<laughs> น่าจะไม่ใช่ครับช่วงนั้นพี่โตน่าจะประมาณว่าอ่าอยาก
หาเบสที่ชอบ
พี่พี่โตน่าจะอยากขับเบนซ์ครับ
อ๋อ โอเค นี่ไปก้าวไปพาดพิงเขามาก
เปล่าเปล่าครับพี่โตปวดหลัง
อ๋อปวดหลัง อ๋อ มันค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะ หนักหนักนิดนึง
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ประมาณกี่กิโลครับ
ผมว่าตัวนี้น่าจะมีมา สี่จุดหก กิโลครับ
โอเค โหก็ถือว่าค่อนข้างหนัก
ใช่ครับ
แต่สำหรับผมผมโอเคนะ ถ้าเกิดนั่งเล่น <laughs> ยืนเล่นไม่ไหว
<laughs>
โอเค ตัวนี้เป็น บี เอส บี เอส อาร์
ใช่ครับ บี เอสอาร์
โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง
ครับผม
โอเค เดี๋ยวมาลองอ่า Kensmith บี เอส อาร์ นะครับ เป็น สิบหก นะครับ ตัวนี้ครับ ผมก็ตั้งไว้แล้วล่ะ เป็นเปิดเป็นแฟลตทั้งหมดนะครับ ไม่ไม่ได้ boost อะไรนะครับ จริงๆแล้วลองมาก่อนหน้านี้แล้ว คือด้วยความเป็น Kensmith เนี่ย แน่นอนถ้าเกิดคนเคยสัมผัส Kensmith เนี่ยจะรู้อย่างหนึ่งเลยที่เด่นๆ คือเสียงกลาง
ใช่ครับ
เสียงกลางมันจะเป็นแบบโอ้หลับ
เอกลักษณ์เฉพาะเลย
หลับตาก็รู้ว่าเป็น Kensmith ครับ
เสียงกลางเป็นไงครับดีเหรอครับ
ดีสิครับ ดีครับ คือดีเหนียวหนึบแบบ Kensmith นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบ low แบบใหญ่ ๆ อาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันจะมีความ low แล้วมีกลางนูนขึ้นมาด้วย ความชัดของมันนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบอาจจะแบบแบบผมไม่ได้เล่นคนเล่นดีดเบสชัดมาก แต่แบบอยากได้แบบ character ที่เป็นแบบเนี้ยมันก็จะเล่นง่าย
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคือ Kensmith เนี่ย ผมจากตัวเนี้ยนะที่ผมบอกว่าดีอย่างคือเสียงแหลมมันเป็นเสียงแหลมแบบอมอมกลางครับ
โอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่าศัพท์วัยรุ่นเรียกว่าแหลมแก้วครับ
อ๋อแหลมแก้วครับ คือแต่จุดตัวเนี้ยโดยส่วนตัวถ้าเทียบกับอ่าตัวที่แล้วคือ MT เดียว M MTD MT เดียวทำไมเรา
ครับเอ็ม ที ดี เอ็มที ดี
MT เดียวไม่ได้นะต้อง MTD MTD เนี่ยมันจะแบบคนละ character กัน ผมไม่ได้บอกว่าแบบแบบไหนดีกว่ากันนะ แต่ว่าอยู่ที่ชอบแล้ว คือถ้าให้แยกแบบแบบให้เห็นเป็นภาพก็คือตัวของ MTD เนี่ยจะออกแบบ bright bright แบบใสๆไปเลย แต่นี้จะอมกลาง ค่อนข้าง ผมเล่นแรงไปไหมครับ <laughs> โอเค คือตัวนี้ก็ ต้องมาลองให้เป็นบุญมือบุญหูฮะ เออบอกเลยว่าแบบเออก็เป็น แต่พูดก่อนหน้านี้ผมว่ามา Basspro เนี่ยหลายครั้งแล้วผมก็ได้มีครั้งนี้แหละที่ผมแบบ
ครับ
ใช้รายการเป็นเครื่องมือโดยการที่แบบว่ามาขอลองเบสในตัว top ๆของพี่ของพี่เอนะครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่า โอ้โหคนไทยโชคดี ที่มีร้านแบบเครื่องดนตรีที่แบบใจดีด้วยเนาะแล้วก็แบบ มีของที่มันแบบว่าเรา ถ้าพูดบ้านๆก็คือไม่รู้จะมีโอกาส จะมีโอกาสบินไปที่ต่างประเทศแล้วก็แบบไปหาลองมันก็ยากอ่ะ
ครับ
เพราะว่าผมก็ ผมก็คิดว่าแบบเขาก็คงไม่ได้มาเปิดให้ลองอย่างเงี้ยฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ Basspro นะครับที่นี่นะยินดีต้อนรับเสมอเปิด สิบเอ็ดโมง
ใช่ครับผม
ถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับ
สี่ทุ่มครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะลากยาวกว่านั้นก็ดูสถานการณ์ได้นะครับแต่โทรมาหรือว่า
ครับผม
inbox มาทางพี่เอได้เลยนะครับ
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เอมากๆเลยที่แบบสละเวลารบกวนพี่เอพอสมควรเลยขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ยังไงผมฝากรายการเบสจิ๊บจิ๊บด้วยนะครับจะพาไป พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเบสหรือว่า มี community เบสที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ไป ไปเจอไปพบกันนะครับก็ inbox หรือ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับส่วนของ Basspro เนี่ย ถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากรายการเบสจิ๊บจิ๊บนี่เขาไม่ลดอะไรนะครับ <laughs> แต่ คุณจะได้มิตรภาพที่ดีถ้าคุณมาที่นี่นะครับ Basspro นะครับฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันนะครับ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.